สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางหวย เล่นทั้งวันนะคะ เล่นทั้งวัน โห วันนี้ปังมากนะคะ โห ใครวินตารางนี่สุดยอดเลยนะคะ สามตัวแตกประมาณคร่าวๆนะคะ 17 กระดานทุกคน เลขธูปก็แตกนะคะ ลืมเขียน 394 ดาวปกนะคะ เมื่อคืนใครได้ไหมนะคะ ตัวแปลงเลขธูปนะคะ บางท่านอาจจะยังไม่เข้าใจ เดี๋ยววันนี้นะคะ FC ที่เข้ามาติดตามใหม่ แอดจะมีแนวทางตัวแปลงเลขให้ด้วยนะคะ บางท่านอาจจะยังไม่เข้าใจเนาะ อะไรคือแปลงเลขของแอด อะไรคือ 0 อะไรคือ 1 นะคะ บางท่านก็ยังไม่เข้าใจ เดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะคะ ก็อธิบายให้ฟังเรื่อยๆ ก็อย่ารำคาญกันเด้อทุกคน เรื่อยๆด้วยค่ะ มีแนวทางดีๆ แอดเอามาฝากนะคะ แอดก็ไม่ได้เก่งนะคะ ไม่ได้เก่งมาก แต่ว่าอยากแบ่งปันค่ะ ไม่มีอะไรทำก็เอามาแบ่งปันทุกคน เอามาโซกันนี่ค่ะ เรื่องหวยนะคะ มีอะไรดีๆก็แบ่งปันนะคะ ทุกคนก็ต้อง แอดก็เน้นย้ำนะคะ ว่ามันเป็นเพียงแนวทางนะคะ ทุกคนเป็นเพียงแนวทาง ถ้าชอบด้วยก็จัดนะคะ ทุกคน ไม่คาดหวังเราก็จะได้ไม่ผิดหวังนะคะ แต่ว่าก็เข้าใจทุกคนเนาะ หวังกันทุกคนค่ะ แอดก็หวังนะคะ ทุกคน ไปเป็นร้อย เป็น 200 300 ตัวเหมือนกันนะคะ สามตัวนะคะ ส่วนมากจะวินกันเอานะคะ ส่วนมากจะวินกันเอา ก็แล้วแต่สไตล์คนเล่นค่ะ เอาไปพิจารณากันดู แอดก็แปลงไปหมดละค่ะ แอด <laughs> ก็แบ่งปันกันค่ะ วิธีการเล่น แนวทางการเล่นนะคะ ก็มีได้มีเสียเนาะ ใครเล่นเป็นก็ได้นะคะ ใครเล่นไม่ได้ก็ ใครเล่นไม่เป็นก็เสีย จักสิเล่นแนวใดหวยก็ได้ มีหลายวิธีเหลือเกินนะคะ บ่จักลาก บ่จักอันวิน บ่จักอิหยัง ก็ภาษาหวยเพิ่นน่ะแหม เดี๋ยวก็มีศัพท์ใหม่มาอีกค่ะทุกคน <laughs> วงการนี้ วงการเมื่อก่อนไม่รู้จักวิ่ง ไม่รู้จัก เมื่อก่อนรู้จักแค่วิ่งนะคะ เลขวิ่งนี่คือตัวเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาวิ่งกัน พอมาเล่นจริงๆจังๆ โห วิ่งกันทีสี่ห้าตัวก็มีค่ะ แต่ถ้าบางทีเล่นเป็น ถ้าเข้าแล้วมันก็คุ้มเนาะ <laughs> เมื่อก่อนแอดไม่รู้จักเลขรูดนะคะ อะไรคือรูดวะ ป๊าด รูดตัวหนึ่ง ป๊าด รูดสองตัว ป๊าด รูดสามตัว เมื่อก่อนรูดหนึ่งตัวก็ว่าเยอะแล้วนะคะ 20 30 หางนะคะ 40 หางว่ะ สองตัวก็ 80 หาง <laughs> ป๊าด ไหนละทุน ไหนละกำไรเนาะ ไอเราเล่นใหม่ๆนะคะ ทุกคน เล่นใหม่ๆ ป๊าด มันคืออีหยังวะ งงมากค่ะทุกคน พอเริ่มเล่นแล้ว โอ้ มาเข้าใจว่าเขาเก็บทีละนิดทีละหน่อยนะคะ พวกเล่นใครอยากได้เยอะก็อัดเยอะ ใครอยากได้ยังไงก็อัดไป โอ้ เขาต้องเล่นอย่างนี้เขาถึงจะได้เงินเว้ย ไอเราซื้อตัวเดียวอย่างนี้ไม่เคยถูกเลยนะคะ สมมุติว่าเมื่อก่อนเนาะ ไปได้หวยมา 20 ว้าย จะใส่ 20 บ่ถืกวะ โอ้ เราเล่นไม่เป็นนี่เองเนาะ จั่งซี้แหละพี่น้องเอ้ย ศึกษาไปเรื่อยๆ วิธีเล่นหวยมันมีเยอะค่ะ คนเล่นเป็นเขาก็ โอ้ย คนเล่นเป็นก็เก็บจนมีก็มีนะคะทุกคน เล่นไม่เป็นก็จมค่ะ จักสิเล่นแนวใดดอก หวยก็มีอยู่แค่นี้เนาะ ก็นี่แหละค่ะ แบ่งปันกันไปค่ะทุกคน แนวทางเล่น ใครมีแนวทางดีๆ ก็มาแบ่งปันกันค่ะ ไม่งกไม่หวงนะคะ บางทีเล่นไปด้วย แอดก็ขำไปด้วยเนาะ เลขมีตัวเดียวแอดก็แปลงมันทุกตัวนี่แหละค่ะ โอ้ย บางท่านก็เล่นเป็น เขาก็มีเป็นกอบเป็นกำเลยเด้ทุกคนเนาะ แต่อิจฉาเพิ่นเด้อ บุ้ย เอามาดูนะคะ เด่น 4 5 6 นะคะ 49 40 41 59 50 51 69 60 61 นะคะทุกคน อันนี้เป็นลาวเช้านะคะ ลาวเช้าก็มี FC บางท่านที่เล่นเนาะ แอดนี่ตื่นไม่ทันหรอกค่ะ ไม่จิ้มไว้ด้วยค่ะ เพราะว่าไม่ได้ลุ้นนะคะ อะไรที่ไม่ได้ลุ้นไม่ค่อยได้จิ้มไว้นะคะ นี่นะคะ สามตัวก็ตามนี้เลยนะคะ 4691502 นะคะ 4691502 456 451 406 401 956 951 906 901 นะคะ อันนี้เอาไปพิจารณากันดูเด้อ มาดู อันนี้ก็สูตรรองค่ะ สูตรรองแล้วก็แล้วแต่ใครชอบนะคะ สูตรรองเป็นสูตรรองของเล่นทั้งวันนะคะ มีทั้งให้เด่นสามตัวแล้วก็วิ่งรูดสองตัวนะคะทุกคน มันก็ต้องศึกษาไปเรื่อยๆนะคะ ใครเล่นไม่เป็นนี่จมจริงๆด้วยหวยพวกนี้ เด่นนะคะทุกคน เล่นทั้งวันของวันอาทิตย์เนาะ วันที่ 28 วันอาทิตย์เนาะ ส่วนมากแอดก็จะเขียนศูนย์กันศูนย์กันเบิ้ลให้นะคะ แต่แล้วก็แล้วแต่ทุกคนจะไปนะคะ ใครที่รอเลขฝันแอด แอดบ่ได้ฝัน แอดบ่ได้นอน ถ้ามีเลขฝันก็จะเอามาบอกนะคะ ช่วงนี้ฝัน 2 วันติดเลย ปังมาก ใครได้ไหมคะ 02 แล้วก็ 65 นะคะ อุ้ย 851 ก็แตกไปเนาะ คุณทรายเขาแปลให้นะคะ อุ้ย แอดแปลเลขไม่เก่งค่ะ เลขฝันอย่างนี้แอดแปลไม่เก่ง ต้องให้ทุกคนแปลให้นะคะ ใครแปลให้แอดเอาหมด โอ้ เพิ่นก็แปลเก่งเนาะ เดี๋ยวเจอกันในไลฟ์สดทุกคน เลขหลานพรุ่งนี้นะคะ เพราะว่าเลขมาแบบว่าไม่ตรงเวลาแล้วค่ะ เดี๋ยวนี้แล้วแต่อารมณ์เขาทำให้นะคะ คนทำเลข เฮาก็บ่กล้าไปเร่งเพิ่นเนาะ เขาก็เรียน เขาก็อะไรเขาเลยค่ะทุกคน เออ มันอยากให้ มันก็ส่งมาให้นั่นแหละ เราก็รอเอาทุกคน มาตอนไหนแอดก็จะไลฟ์สดให้ตอนนั้นนะคะ ก็มาเจอกัน ว่างก็มาดูนะคะ เลขหลานแอดไม่ค่อยได้ลงเป็นคลิปให้นะคะ ไปเจอกันที่ไลฟ์สด ใครที่ไม่เห็นในนี้นะคะ ไปหาดูที่ไลฟ์สดนะคะ แอดไลฟ์ให้ทุกวันนะคะ ถ้าวันไหนไม่มีจะเม้นบอกใต้คลิปนั้นนะคะ หรือว่า ของอันล่าสุดนั่นแหละค่ะ จะเม้นบอกนะคะ ทุกคนมาสอบถามได้นะคะ แต่ว่าไปดูในไลฟ์สดเลยนะคะ เลขของหลานเลขน้อยนะคะ เข้าดีค่ะ ช่วงนี้เข้าดีเลยค่ะ ถือว่าหวยเข้าตัวเน้นนางเลย 2 วันติดเลยนะคะ วันนี้โอ้ยทั้งเลขฝันเลขอะไรเอามาแบ่งปันกันทุกคน นั่นแหละค่ะมันค่ะไลฟ์สดนี่ก็มันดีนะคะ ได้คุยกับทุกคน มาดูเลขอันนี้กันนะคะ เด่น 890 นะคะ 86 87 88 นะคะ 96 97 98 เนาะ เฮ้ยง่วง 06 07 08 นะคะ ที่แอดติ๊กให้มันเป็นตัวแปลงนะคะ เป็นตัวแปลงทุกคน เป็นตัวแปลงนะคะ แอดก็เอามาแปลงนะคะ นี่ค่ะ 869 นะคะ แอดก็แปลงออกมาเนาะ 869 มันก็จะได้ 899 866 886 889 อันนี้คือแปลง 3 ตัวนะคะ 679 นะคะ ก็จะได้ 667 997 776 779 นะคะ 689 ก็คือตัวนี้เนาะ ก็คือตัวมันซ้ำกัน 069 นะคะ 069 ก็คือตัวนี้นะคะ 069 แปลงออกมาก็จะได้ 006 069 เนาะ แปลงออกมาก็จะได้ 600 900 066 099 นะคะ อันนี้คือตัวแปลง 6 ถ้ามี 6 แอดจะกลับหัว 9 ให้ทันที ถ้ามี 1 แอดจะแทนค่า 0 ให้ทันที ถ้าเป็นตัวเน้นนะคะ นี่อย่างเช่น ในตารางให้ 890 มานะคะ แอดก็จะให้ 891 ไปด้วยนะคะ ก็คือได้ทั้ง 890 และ 891 นะคะ ก็กลับหัวเป็น 69 นะคะ อย่างเช่นเลขหลานของวันนี้นะคะ แอดไม่รู้ว่าใครได้ 851 ไหมนะคะ 851 นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ทุกคนนี่เห็นไหมนางให้ 850 มาถ้าเลขน้อยตัวอย่างนี้หน้าแปลงค่ะทุกคน นี่เห็นไหมนางให้ 805 มาอย่างนี้แอดก็ไป 815 ด้วย 1 ตัวนะคะ มันอาจจะเยอะนะคะ แต่ว่าเราก็หาดัดแปลงเอา อันนี้ก็แตกลาวสตาร์นะคะ อันนี้ก็แตกฮานอยปกติเน้นๆเลยนะคะ อันนี้ก็ไปแตกลาวกาชาดนะคะ ให้ 16 มา 19 ก็แปลงกับหัวเอาอย่างเงี้ยค่ะ นี่แอดจะเขียนให้ไว้นะคะ แอดมีความรู้สึกว่ามันจะมา 19 แอดก็เลยเขียน 6 เท่ากับ 9 นะคะ 0 เท่ากับ 1 เพราะว่าแอดเห็น 805 แล้วนะคะ เมื่อวานนางให้ 815 มันมีโอกาสมาตัวเดิมนะคะ นี่แอดก็เลยเขียน 0 เท่ากับ 1 ให้นะคะ มันจะประมาณนี้ค่ะ ถ้ามี 805 เราก็แทนค่า 815 ไปอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะมีโอกาสแตก 3 ตัวนะคะ 3 ตัวทุกคนอย่าลืมนะคะ หวยมันเป็นพันตัวนะคะ แค่นี้ถือว่าน้อยมากนะคะ ถ้ามันมาเนาะ ถ้ามันเข้านะคะ ทุกคน แต่มันก็ไม่ค่อยเข้านะคะ มันก็แล้วแต่ดวงเราด้วยเนาะ แล้วแต่ดวงแล้วแต่สูตรทุกคนก็ไปพิจารณากันเอานะคะ เลขแนวทางหลานนะคะ ก็จะไลฟ์สดให้นะคะ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้อัดคลิปเลยค่ะ ขี้ค้านเดี๋ยว <laughs> นั่นแหละ ทุกคนก็เจอกันพรุ่งนี้นะคะ แอดก็ไม่รู้ว่าเลขจะมาตอนไหนนะคะ ทุกคน เดี๋ยวนี้เลขมาไม่เป็นเวลานะคะ ก็รอเด้อ สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อน สวัสดีค่ะ